3 นิ้วกับ Google TalkBack 9.1
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป 1414 Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ ท่าทางนิ้วเพิ่มเติมนะครับที่อย่างที่บอกครับ ใครที่อัปเดตเป็น Android เวอร์ชัน11 แล้วกับ patch ความปลอดภัยเดือนมีนาคม 2564 ก็น่าจะมีโอกาสได้ใช้ถึง 3 นิ้วเนาะแล้วก็ใครที่อัปเดตของ Samsung ก็หลายคนก็ได้ใช้งานกันแล้วนะครับ เรามาเรียนรู้กันว่าท่าทางใหม่ของการใช้งานถึง 3 นิ้ว ที่ปกติเราเองก็คงอาจจะคุ้นเคย คนที่ใช้งาน Voice Stand ก็คงจะคุ้นเคยกัน แต่คนที่ใช้งาน TalkBack เนี่ยเป็นอะไรที่ไม่เคยได้ใช้งานกันเลย เดี๋ยวมาเรียนรู้กันว่ามีอะไรที่ให้เราได้ใช้งานกันกับท่าทาง 3 นิ้วใน TalkBack เวอร์ชัน 9.1 กันเลยดีกว่านะครับ โอเค ผม
เมนู TalkBack อ่านจากด้านบนอยู่ในรายการ
เปิดเมนู TalkBack นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มระดับเสียงนิดนึง
คัดลอกวลีที่การลดเสียง เปิด
เดี๋ยวนะครับ
การค้นหาในหน้าจอ ซ่อนหน้าจอ การซอบคำสั่งการตั้งค่า TalkBack
ผมไปที่การตั้งค่า TalkBack นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
การตั้งค่า TalkBack กลับปุ่มไม่อยู่ในรายการ
เดี๋ยวขออนุญาต ดูความดังเสียงนิดนึง
ทำให้ส่งเสียง 60% สื่อแคบเลื่อน
เดี๋ยวสื่อครับ
57% การเข้าถึงแคบเลื่อน
การเข้าถึงสัก 52% พอนะครับ
52% การเข้าถึงแคบเลื่อน
ขออภัยนะครับ
เสียงส่วนหัว
โอเค เราเข้ามาที่การตั้งค่า TalkBack นะครับ ผมจะไปดูหัวข้อปรับแต่งท่าทางสัมผัสนะครับ
พูดรหัสผ่าน พูดเสียง และการสั่น การควบปรับแต่งท่าทางสัมผัส
โอเคครับ มาอยู่ตรงนี้แล้ว
ปรับแต่งท่าทางสัมผัส กลับปุ่มไม่อยู่ในรายการ
ผมจะไปหัวข้อ 3 นิ้วนะครับ
ค่าเริ่มต้น 1 ตัวควบคุม ส่วนหัว
ส่วนหัว ให้เพื่อนๆมาโฟกัสที่หัวข้อ 3 นิ้วเหมือนผมแต่ถ้ายังไม่ได้ก็ฟังเพื่อศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันก่อน
1 นิ้วส่วนหัวอยู่ในรายการ ใช้ 1 ใช้2นิ้ว แสดง3นิ้ว ส่วนหัว
ผมมาอยู่ที่หัวข้อ 3 นิ้วแล้ว 3 นิ้วทำอะไรได้มั่งครับ มาเรียนรู้ไปพร้อมกันครับผมจะตัวที่ 1 ครับ ผมจะ 1 นิ้วปัดขวาไป
ใช้3นิ้วแตะ เปิดเมนู TalkBack แสดงรายการที่
อันนี้
32 ถึง 42 จาก 53
เคยบอกกันไปแล้วในเรื่องของเมนู TalkBack นะครับว่า TalkBack เวอร์ชัน 9.1 เนี่ย ความสามารถสุดๆของเขาเลยคือเรียกเมนู TalkBack ได้ 3 วิธีหลักๆ คือ 1 นิ้วลงเลี้ยวขวา 1 นิ้วขึ้นเลี้ยวขวา ก็คือ 1 นิ้วทำมุม แล้วก็ 3 นิ้วแตะ 1 ครั้งเดี๋ยวผมลอง 3 นิ้วแตะ 1 ครั้ง ตอนนี้อยู่ที่ไหนก็ได้นะ จะอยู่ที่หน้านี้เลยเดี๋ยว home ออกไปก็ได้ อยู่ที่หน้าจอหลักก็ได้
Pixel Launcher วันพุธที่ 24 มีนาคมไม่อยู่ในรายการหน้าจอหลัก1จาก
หรืออยู่หน้าไหนก็ตาม 3 นิ้วแตะ 1 ครั้ง ฟึบ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นเพราะอะไร ลงไปไม่พร้อมกันทั้ง 3 นิ้ว ต้องลงไปพร้อมกัน 3 นิ้ว ลงไปแล้วตึกแล้วขึ้นเลยนะเนี้ยตึกแล้วขึ้นนะครับอีกทีนึงครับ 1 2 ปึ๊ก
เมนู TalkBack อ่านจากด้านบนอยู่ในรายการ
นะครับ ไม่ใช่1 3 นิ้วลงไปแล้วแช่แป๊บนึงไม่แช่นะครับ ไม่แช่ 3 นิ้วปึ๊บแล้วขึ้นเลยต้องพร้อมกัน 3 นิ้วเลยผม home ออกมาก่อน home ไม่ได้ด้วยนะครับ ยกเลิกออกมาก่อน
เมนู ยกเลิก
ยกเลิกออกมาก่อน ลอง
Pixel Launcher วันพุธที่
ดูอีกทีนะ
24 มีนาคมหน้าจอหลัก 1จาก 3
ผมจะลองทำซิว่าผมจะสำเร็จไหม3 นิ้วแตะปึก ไม่ได้อีกแล้วรอบนี้ผมไม่ได้3นิ้ว1ครั้งปุ๊บ
เมนู TalkBack อ่านจากด้านบนอยู่ในรายการ
ผมก็ยังมีความสำเร็จไม่เต็มร้อยนะครับผมยกเลิกใหม่
เมนู ยกเลิก
ยกเลิกใหม่นะครับผมปัดซ้ายมาที่คำว่ายกเลิก
Pixel Launcher วันพุธที่ 24 มีนาคมหน้าจอหลัก1จาก3
ก็3 นิ้วแตะ1ครั้ง ปึ๊ก ไม่ได้อีกแล้วรอบแรกรอบ2ปึ๊ก
เมนู TalkBack อ่านจากด้านบนอยู่ในรายการ
ผมต้องทำรอบ 2เสมอเลยสำหรับอันนี้นะครับผมเองก็ไม่ค่อยแม่นเหมือนกันก็อันนี้ขึ้นอยู่กับหน้าจอด้วยว่าเขารองรับ multi gesture ของคุณได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยผมเองก็เจออาการเหมือนกันว่าทำครั้งแรกไม่ค่อยสำเร็จทำครั้ง2ก็ได้เหมือนเดิมดังนั้นถ้าเราถนัด1นิ้วลงเลี้ยวขวาก็ทำอย่างนั้น1นิ้วขึ้นเลี้ยวขวาก็ทำอย่างนั้นแต่ถ้าถนัด3นิ้วเคาะปึกลงไปให้เมนู TalkBack นี้เปิดขึ้นมาก็ได้เลยแล้วเราก็จะใช้เมนู TalkBack 1นิ้วปัดขวา
อ่านจากรายการถัดไป
อ่านจากรายการถัดไปก็จะเลือกอันนี้ก็1นิ้วเคาะ2ครั้ง
แดดออกเป็นส่วนมาก36เตอร์ซีซีโครมรีดฟอร์เดอะไบลด์ซัลเวน
หยุดก่อนดีกว่า 2นิ้ว 1ครั้งก็หยุดนะครับอันนี้คือท่าทางสัมผัส3นิ้วอันที่1นะครับผมก็คือเปิดเมนู TalkBack สำหรับ3นิ้วแตะ1ครั้ง โอเคครับไปต่อกันดีกว่ากับอันที่2
แอปล่าสุด รายชื่อแอปชุดเครื่องมือช่วย
ไปตัวที่ 2กันนะครับ
ปรับแต่งท่าทางสัมผัสใช้3นิ้วแตะเปิดเมนูใช้3นิ้วแตะ2ครั้งคัดลอก
ตรงนี้นะครับผมต้องบอกว่าเขาเป็นเซตของเขาเลยแล้วกันครับก็คือใช้เวลาที่เราเปิดโหมดการแก้ไขขึ้นมาก่อนก็คืออยู่ในช่องแก้ไขช่องที่เราพิมพ์นะครับผม3นิ้วแตะ2ครั้ง เอาไว้คัดลอกต่อไปครับอะไรครับ
ใช้3นิ้วแตะ2ครั้งแล้วค้างไว้ตัด
3นิ้วแตะ2ครั้งแต่ครั้งที่2ค้างไว้เป็นคำสั่งตัดครับผมCopy แล้วก็ต้องมีคัดนะ3นิ้วเคาะ2ครั้งแต่ครั้งที่2แช่ไว้บนหน้าจอตัวต่อไปครับไปเรียนรู้กันก่อน
ใช้3นิ้วแตะ3ครั้งวาง
3นิ้วแตะ3ครั้ง วาง ก็เป็นฟีเจอร์ที่มาไว้ใช้นะครับ <laughs> ผมว่าใช้คำสั่งเสียงง่ายกว่าไหมเนี่ยแต่บางคนบอกว่าก็ยากพอๆกันแหละโอเคครับต่อไปมีอะไรอีกไหม
ใช้3นิ้วปัดขึ้นตัวควบคุมการอ่านก่อนหน้า
เราเอาแค่3อันนี้ก่อนก็คือ3นิ้วเคาะ2ครั้งคัดลอก3นิ้วเคาะ2ครั้งค้างไว้ตัด3นิ้วเคาะ3ครั้ง วางคัดลอกตัดและวาง2นิ้ว3นิ้วเคาะ2ครั้ง คัดลอก3นิ้วเคาะ2ครั้งค้างไว้ตัด3นิ้วเคาะ3ครั้ง วางไปตรงไหนดีเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
Pixel Launcher วันพุธที่ 24 มีนาคม
ผม
ค้นหา
มาที่ค้นหา
Showing 9 Suggestion กำลังแสดงแป้นพิมพ์ไทยถ่ายดิสคัฟเวอร์กำลังแก้ไขค้นหา
นี่ค้น หาแล้วผมก็
F เว็บและอื่นๆช่องแก้ไข
กำลังแก้ไขนะ ผมใช้อะไรดีเนี่ยผมใช้พิมพ์เอาละกันใช้คำสั่งเสียงผมใช้คำสั่งเสียงแล้วพิมพ์ พิมพ์ นี่คือการทดอ้าวยังไม่ทันได้พิมพ์เลยเน็ตไม่ค่อยดีนะครับถ้าอาการนี้เอาใหม่ พิมพ์ ใช้คำสั่งเสียงแบบ3นิ้วก็ทำแบบนี้
ใช้คำสั่งเสียงแบบ3นิ้วก็ทำแบบนี้จุดสิ้นสุดของช่อง
โอเค
ไม่มีคำแนะนำกำลังแสดงแป้นพิมพ์ไทยถ่าย
เขาก็วางลงไปแล้วเขาวางลงไปแล้ว แต่ผมก็ยังหาว่าลองผมจะใช้คำสั่งเสียงแล้วเลือกทั้งหมดนะคำสั่งเสียงแล้วเลือกทั้งหมดผมใช้คำสั่งเสียง1นิ้วขวาแล้วขึ้น เลือกทั้งหมด
ข้อความที่เลือกใช้คำสั่งเสียงแบบ3นิ้วก็ทำแบบนี้
ข้อความที่เลือกก็เลือกไปหมดแล้วนะปกติผมก็ใช้คำสั่งเสียงบอกคัดลอกใช่ไหมครับ คราวนี้เราเปลี่ยนใหม่เป็น3นิ้วเคาะ2ครั้ง
คัดลอกใช้คำสั่งเสียงแบบ3นิ้วก็ทำแบบนี้แล้ว
เนี่ ยก็คัดลอกแล้วนะครับเอาใหม่ครับลองคัดลอกใหม่3นิ้วเคาะ2ครั้ง
คัดลอกใช้คำสั่งเสียงแบบ3นิ้วก็ทำแบบนี้แล้วแสดงเนื้อหาทอสระเอกคัดลอกล่าสุดเป็นตัวเลือก
แล้วถ้าเราอยากจะตัดก็คือเอาออกจากช่องนี้เลยใช่ไหมก็3นิ้วเคาะ2ครั้งครั้งที่2ค้างไว้ตึกตึก
ไม่มีข้อความให้ตัดโปรดเลือกข้อความก่อน
อ้าวอ๋อเราไปคัดลอกอ้าวทำไมล่ะอ่ะเอาเป็นว่าผมลบตัวนี้ทิ้งก่อนแล้วกันยังไม่ตัดลบสิลบ
สกอมาฟอลบค้นหาลบลบโตแล้ว ลบลบสระอีแล้วโชวิ่ง
อ้าวทำไมผมเลือกทั้งหมด
กำลังแก้ไข
กำลังแก้ไข
ล้างข้อมูล
ล้างข้อมูลก่อน
ค้นหาด้วยเสียงโชวิ่ง9
ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ
กำลังแก้ไข
ช่องแก้ไขตรงนี้ครับ
ค้นหากำลังแก้ไขค้นหา F F และอื่นๆช่องแก้ไข
ไม่มีแล้วนะไม่มีแล้วคราวนี้ผมอยู่ในช่องแก้ไขนะครับผมจะวางก็2นิ้วเคาะ3ครั้งเมื่อกี้คัดลอกมาใช่ไหมตึกตึกตึก
วางใช้คำสั่งเสียงแบบ3นิ้วก็ทำแบบนี้แล้วไม่มีคำแนะนำ
เนี่ยครับ ใช้คำวางก็วางแบบนี้3นิ้วเคาะ3ครั้งตึกตึกตึกแต่ผมเองก็ เครื่องผมทำง่ายแต่เครื่องเพื่อนๆไม่รู้ทำง่ายเปล่าเพราะว่าเรื่องของ multi gesture เนี่ยแต่ละเครื่องไม่เหมือนกันอ่ะผมจะใช้คำสั่งเสียงเลือกทั้งหมดผมยังไม่เจอฟีเจอร์เลือกทั้งหมดเลยเนาะ น่าจะมีให้ผมหน่อยอ่ะผมก็ใช้คำสั่งเสียงแล้วกันหรือ ใช้วาดรูปตัว L 1นิ้วลงเลี้ยวขวา ปึ๊บมาสิครับมา ปึ๊บ
ล้างข้อมูลกำลัง
เดี๋ยวนะครับ กำลังแก้ไขเนี่ยครับ1นิ้วลงเลี้ยวขวาปึ๊บ
เมนู TalkBack ตัวเลือกในการแก้ไขอยู่ในรายการ
ตัวเลือกในการแก้ไขเนี่ยครับตัวเลือกในการแก้ไขเคาะเข้าไปปึ๊บแล้วก็
ตัวเลือกในการแก้ไขเลื่อนเคอร์เซอร์ไปที่จุดเริ่มต้นอยู่ในรายการ
มันก็จะมีให้เราเลือก เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังจุดเริ่มต้นปัดขวาครับ
เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังจุดสิ้นสุด
เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังจุดสิ้นสุดปัดขวาครับ
วาง
มีวางเนี่ยก็มีคำสั่งเหมือนที่เรา ใช้นิ้วเมื่อกี้นะครับผมปัดขวาครับ
เลือกทั้งหมด
เลือกทั้งหมดผมเลือกทั้งหมด
ข้อความที่เลือกใช้คำสั่งเสียงแบบ3นิ้วก็ทำแบบนี้ดิสกเวอร์
เดี๋ยวผมจะใช้วิธีการใช้คำสั่งตัดนะครับก็3นิ้วเคาะ2ครั้งครั้งที่2ค้างไว้ตึ๊ดตึ๊ด
ตัดใช้คำสั่งเสียงแบบ3นิ้วก็ทำแบบนี้แล้วล้างข้อความแล้ว showing 9 suggestion
เนี่ย เราตัด
แสดงเนื้อหาทอสระเอกคัดลอกล่าสุดเป็นตัวเลือก
ข้อความก็จะถูกเอาออกไปด้วยเนี่ย
ค้นหาด้วยกำลังแก้ไขค้นหา F F และอื่นๆช่องแก้ไข
ช่องแก้ไขหายไปแล้วเพราะเราใช้คำสั่งตัดเพราะว่าเตรียมที่จะไปวางตัวอื่นแต่ถ้าคุณใช้คัดลอกเนี่ยข้อความเก่าก็ยังอยู่ข้อความใหม่ก็วางต่อไป เราก็ถ้าอยากจะวางก็3นิ้วเคาะ3ครั้ง
วางใช้คำสั่งเสียงแบบ3นิ้วก็ทำแบบนี้แล้วไม่มีคำแนะนำ
นี่แหละครับนี่คือการใช้คัดลอกตัดวาง3นิ้วเคาะ2ครั้ง3นิ้วเคาะ2ครั้งค้างไว้3นิ้วเคาะ3ครั้ง คัดลอกตัดแล้วก็วางโอ้โหผมต้องบอกว่าผมก็ไม่ค่อยได้เป็นคนเซียนประเภท
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว Pixel Launcher ค้นหา
ที่จะมาคัดลอกตัดวางอะไรเยอะๆแบบนี้เนาะแต่ว่าก็เจอฟังก์ชันใช้ยังไงก็มาสาธิตให้ฟังกันนะครับว่าใช้งานประมาณนี้ ใครที่จะใช้งานลึกๆก็ต้องมีเลือกเลื่อนจุดแทรกไปยังจุดตอนต้นตอนท้ายแล้วก็เลือกทั้งหมดก็ลองไปใช้งานกันดูแต่อันนี้เป็นค่ามาตรฐานเราใช้ค่ามาตรฐานกันก่อนไปดูคำสั่งต่อไปเหลืออีก4คำสั่งสำหรับ3นิ้วกันครับผม
แอบล่าสุดชุดเครื่องมือช่วย
ปึ๊บต่อมาก็คือ
ปรับแต่งท่าทางสัมผัสใช้3นิ้วปัดขึ้นตัวควบคุมการอ่านก่อนหน้าอยู่ในรายการ
ใช้3นิ้วปัดขึ้นตัวควบคุมการอ่านก่อนหน้าต่อมาครับ
ใช้3นิ้วปัดลงตัวควบคุมการอ่านถัดไป
ใช้3นิ้วปัดลงตัวควบคุมการอ่านถัดไป
ใช้3นิ้วปัดไปทางซ้ายตัวควบคุมการอ่านก่อนหน้า
ใช้3นิ้วปัดไปทางซ้ายตัวควบคุมการอ่านก่อนหน้าเหมือนอะไรไหม3นิ้วปัดซ้ายกับ3นิ้วปัดขึ้นคือคำสั่งเดียวกันต่อฮะ
ใช้3นิ้วปัดไปทางขวาตัวควบคุมการอ่านถัดไป
3นิ้วปัดไปทาง
ใช้3นิ้วปัดไปทางขวาตัวควบคุมการอ่านถัดไป
ขวาหรือ3นิ้วปัดลงเนี่ยก็คือคำสั่งเดียวกันตัวควบคุมการอ่านถัดไปหมดแล้วยังเนี่ย
4นิ้วส่วนหัว
หมดละ 3นิ้วหมดละ3นิ้วมีอีก4คำสั่งรวมเป็นกี่คำสั่งแล้วเนี่ย8คำสั่งครับผม แต่ว่า โฮมออกมาก่อน
Pixel Launcher วันพุธที่ 24 มีนาคมไม่อยู่ในรายการ
โดยปกติที่ผมเคยบอกไว้ครับก็คือ1 นิ้วขึ้นแล้วลง
ย่อหน้า
นี่ก็คือตัวควบคุมการอ่านก่อนหน้าใช่ไหมครับลงแล้วขึ้น1นิ้ว
ส่วนหัว
อันนี้คือ1นิ้วนะ1นิ้วลงแล้วขึ้น
ตัวควบคุม
ก็คือตัวควบคุมการอ่านถัดไปขึ้นแล้วลง
ส่วนหัว
ตัวควบคุมการอ่านก่อนหน้าเหมือนกันครับ ผมสลับระหว่างก่อนหน้ากับถัดไปเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะเพราะผมเองก็เริ่มมึนแล้วเหมือนกัน1นิ้ว ขึ้นแล้วลงแล้วกัน
แปลภาษา
เดี๋ยวนี้แล้วขึ้นแล้วลง
ย่อหน้า
ย่อหน้าขึ้นแล้วลง
คำ
คำ
ย่อหน้า
ผมมาอยู่ที่ย่อหน้านะครับ ก็คือ1นิ้วขึ้นและลงเนี่ยเหมือนกับ3นิ้วปัดขึ้น
คำ
เนี่ยคำถ้า3นิ้วปัดลง
ย่อหน้า
ก็ย่อหน้าก็คือตัวควบคุมการ3นิ้วปัดขึ้น
คำ
กับ3นิ้วปัดซ้าย
อักขระ
ก็คือตัวควบคุมการอ่าน เขาเรียกว่าอะไรนะก่อนหน้าใช่ไหมก่อนหน้า กับ3นิ้วปัดขวา
คำ
กับ3นิ้วปัดลง
ย่อหน้า
เป็นตัวควบคุมการอ่านถัดไป เท่ากับว่า ตัวควบคุมการอ่านเวลาเราจะเปลี่ยนถ้าใครใช้ได้ถึง4นิ้วคุณทำได้ถึง3แบบ จะ เอาแบบก่อนหน้าก่อนนะเอาแบบก่อนหน้าก่อน1นิ้วขึ้นแล้วลง
คำ
อันนี้คือก่อนหน้า3นิ้วปัดขึ้น
อักขระ
อันนี้คือตัวควบคุมการอ่านก่อนหน้า3นิ้วปัดซ้าย
การลดเสียง
นี่ก็คือก่อนหน้าอีก3แบบแล้วเหมือนกันครับตัวควบคุมการอ่านถัดไปก็คือ1นิ้วลงแล้วขึ้น
อักขระ
หรือ3นิ้วปัดขวา
คำ
และก็3นิ้วปัดลง
ย่อหน้า
เนี่ยครับย่อหน้า
คำ
คำ
อักขระ
อักขระเนี่ยครับ แล้วก็เนี่ยนะครับตอนนี้เราอยู่
การลดเสียงอักขระ
อักขระ
คำ
คำอย่างเงี้ย
อักขระ คำ
คำ
ย่อหน้า
คุณจะใช้3นิ้วปัดซ้าย3นิ้วปัดขึ้นคือเหมือนกันแล้วก็1นิ้วขึ้นแล้วลงเหมือนกันอันนี้คือตัวควบคุมการอ่านก่อนหน้าแต่ถ้าคุณจะเป็นตัวควบคุมการอ่านถัดไปคือ3นิ้วปัดขวา
คำ ย่อหน้า
3นิ้วปัดลง
ส่วนหัว
หรือ1นิ้วลงแล้วขึ้น
ตัวควบคุม
เยอะเหลือเกินครับเพื่อนๆครับ อันไหนผมว่ามันเริ่มรู้สึกซ้ำซ้อนไม่จำเป็น เราจะเอาอีกคำสั่งหนึ่งไปใช้กับอีกคำสั่งหนึ่งก็ได้นะ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้เรามีคำสั่งอื่นๆ อย่างเช่นคุณไม่ถนัด3นิ้วเคาะ3เนี่ยเอาเป็น3นิ้วปัดลงก็เป็นวางก็ได้นะ3นิ้วปัดขึ้นคัดลอก3นิ้วปัดลงวางมันก็ง่ายขึ้นนะ แต่ตอนนี้เอาเป็นค่ามาตรฐานไปก่อนว่า3นิ้วสำหรับการใช้งาน Google TalkBack ค่ามาตรฐานมี8รูปแบบก็คือ3นิ้วแตะ1ครั้งนะครับผมก็เป็นการเปิดปุ๊บ
เมนู TalkBack การดำเนินการอยู่ในรายการเมนู
นี่รอบเดียวติดเลย นี่รอบนี้ดีอย่างเงี้ยติดเลย 100% นะครับผม
ยกเลิกปุ่ม
ตั้งใจอะครับเนี่ย3 นิ้วปุ๊บ
Pixel Launcher แปลภาษา เมนู TalkBack การดำเนินการอยู่ในเมนู
ติดเลยอีกแล้วครับผมเนี่ยติดอีกเลยอีกแล้ว
ยกเลิก
คือ
Pixel Launcher แปลภาษาหน้าจอหลัก 1จาก 3
ตอนต้นนะตั้งใจสอนนะครับว่า3นิ้วแตะปุ๊บ
เมนู TalkBack การดำเนินการอยู่ในรายการเมนู
เนี่ย 3รอบยังไงก็ติดครับผม
ยกเลิก Pixel Launcher แปลภาษา หน้าจอหลัก1จาก3
เวลาไม่ตั้งใจแบบนี้ครับใกล้จบเนี่ยติดยังไงก็ติด3นิ้วปุ๊บ
เมนู TalkBack
ติดทุกรอบเมนู TalkBack อย่างเงี้ย
เมนู ยกเลิก
3 นิ้ว
Pixel Launcher แปลภาษาหน้าจอหลัก1จาก3
เคาะ 2 ครั้ง อยู่ในโหมดการเลือกก่อนนะอยู่ในโหมดการแก้ไขก่อนอยู่ในโหมดการแก้ไขก่อน3นิ้วเคาะ2ครั้งคัดลอก3นิ้วเคาะ2ครั้งค้างไว้ตัด3นิ้วเคาะ3ครั้ง วาง3นิ้วปัดขึ้น3นิ้วปัดซ้ายตัวควบคุมการอ่านก่อนหน้า3นิ้วปัดขวา3นิ้วปัดลงตัวควบคุมการอ่านถัดไปอ่ะลองนำไปใช้งานกันดูนะครับเดี๋ยว ตอนหน้าเริ่มเยอะแล้ว4นิ้วอ่ะลาไปก่อนแล้วสำหรับบทเรียนนี้กับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผมจากบริการหมอคอม1414 plus นะครับผมถ้าชอบกดถูกใจ1414 plus กดติดตามแฟนเพจ1414 plus กันได้นะครับ แล้วก็ส่วน YouTube Channel ถ้าชอบกด ในส่วนของ Subscribe กันได้ Facebook ก็ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะครับความรู้ดีๆแบ่งปันกัน กับในส่วนของ สื่อความรู้ดีๆนะครับจากทางสถาบันคนตาบอดแห่งชาติเพื่อการวิจัยและพัฒนาบริการหมอคอม1414 plus จัดให้ครับลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว